ครับสวัสดีครับทุกท่านเฮียหยวนคนเดิมกลับมาแล้วนะครับเมื่อวานคู่ไลซิกเจอแอตมาดริด ทั้งจุดโทษทั้งนาทีที่ แปดสิบแปด สกอร์ต่ำเฮียหยวนไม่ทำงานนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆ ก่อนอื่นนะครับต้องขอสรุปผลในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี กันก่อนนะครับ เมื่อวานในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี เข้าเต็มทั้งสองบินทั้งตัวแจกและ วี ไอ พี สเต็ปสองแตกยินดีกับสมาชิกที่ตามในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี ด้วยนะครับออสบอกชนะ สี่สอง กินเต็มนะครับออเตอร์ชุนลองที่ครึ่งควบลูกชนะ หนึ่งศูนย์ กินเต็มนะครับยินดีกับสมาชิกด้วยจริงๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเฮียหยวนอย่างเป็นทางการ แอท ลีกา แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง เว็บฟุตบอลออนไลน์ที่น่าเชื่อถือ และมั่นคงที่สุดในขณะนี้ สนใจสมัครสมาชิก กดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิปผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้วเพียงคลิกกดสมัครเข้าไปก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี แล้วนะครับ ในกลุ่มทีเด็ดจะมีคำอธิบายวิธีการแทงและระดับความมั่นใจให้กับพี่น้องทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ ช่วงนี้ผลงานเฮียหยวนในกลุ่มทีเด็ด แจก วี พี ถือว่าดีมากและร้อนแรงมากนะครับ ถ้าเข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี แล้วเฮียหยวนก็ทำโปรโมชั่นพิเศษแจกลิงก์รับทรัพย์เพียงสมาชิก เอาลิงก์รับทรัพย์ไปแปะในทางไปแปะในที่ต่างๆและสมาชิกเข้ามาเล่นสมาชิกหรือพี่น้องของผมก็จะได้ยอดเทิร์นคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากยอดคนเล่น เฮียหยวนทำโปรโมชั่นดีๆไว้แทนคำขอบคุณสำหรับพี่น้องในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี พี มาครับมามาอยู่แบบพี่น้องแบ่งปันทัศนะแบบตรงไปตรงมาเฮียหยวนแจกทีเด็ด วี พี ครับครับวันนี้เฮียหยวนสนใจไปทางบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้ายเป็นการเจอกันของบาร์เซโลนา อันดับสองจากสเปนเจอบาเยิร์นมิวนิกแชมป์จาก บุนเดสลีกาเยอรมันที่สนามเอสตาดิโอโดสปอร์ลิสบัวเตะเวลาตีสองตรงตามเวลาบ้านเรา หน้าเสือเป็นทางบาเยิร์นมิวนิก แชมป์จากบุนเดสลีกาต่อที่ราคา ศูนย์จุดห้า หรือราคาครึ่งลูก มาดูการจัดตัวผู้เล่นและระบบการเล่นของบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกนะครับวันนี้บาร์เซโลนาเน้นกองหน้าสามตำแหน่งโดยมีกรีซมันน์ ซัวเรส และก็เมสซี่ถือว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดของบาร์เซโลนาก็ว่าได้นะครับ บุสเกตก็ยังเป็นกองกลางตัวคุมจังหวะให้กับบาร์เซโลนาส่วนบาเยิร์นมิวนิกวันนี้เน้นเล่นรัดกุมและลุกแบบ เต็มทีมตามสไตล์ การเล่นถนัดของบาเยิร์นมิวนิกโดยมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เลวานดอฟสกี้ค่าเฉลี่ย เก้าจุดสามหนึ่ง ไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับกองหน้าตัวเป้าของบาเยิร์นมิวนิก กาสบี้ ก็ลงมิลเลอร์ ก็ลงนะครับวันนี้บาเยิร์นมิวนิกก็ถือว่าเป็นชุด จริงและชุดใหญ่เหมือนกันนะครับสำหรับการลงเจอบาร์เซโลนาในวันนี้ มาดูสถิติการพบกันและฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิก บาร์เซโลนา สามสิบแปด นัดในลาลิก้าลีกสเปนชนะ ยี่สิบห้า เสมอ เจ็ด แล้วก็แพ้ หก ส่วนบาเยิร์นมิวนิกในบุนเดสลีกา สามสิบสี่ นัด ชนะ ยี่สิบหก เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ สี่ ยิงได้ร้อยประตูเลยนะครับสำหรับบาเยิร์นในฤดูกาลนี้มาดูฟอร์มการเล่น สาม นัดหลังสุดหรือ สอง นัดหลังสุดที่เจอกันในศึกยู ฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสิบห้า เป็นบาร์ซ่าชนะ สามศูนย์ แล้วก็บาเยิร์นชนะ สามสอง ทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุนดังต่อไปนี้ วันนี้นะครับเฮียหยวนให้บอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เป็นการเจอกันของบาเยิร์นมิวนิกเจอบาร์เซโลนา ประสบการณ์ ชั้นเชิง และคุณสมบัติของนักเตะทั้งสองทีมถือว่ามีประสบการณ์ด้วยกันทั้งคู่นักเตะ มีพรสวรรค์ และเล่นได้ดี สูสีกันฟอร์ม ตัวต่อตัวตำแหน่งต่อตำแหน่งต้องยอมรับนะครับว่าบาเยิร์นมิวนิกเล่นได้ดีกว่าในกองหน้าแต่บาร์เซโลนาก็มีกองหน้าอย่างเมสซี่ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่บาเยิร์นมิวนิกจะมาชนะบาร์เซโลนาได้ในวันนี้แต่เทียบแล้ว ตำแหน่งต่อตำแหน่งความสามารถของนักเตะแล้วบาเยิร์นมิวนิก ยังมีกองกลางและกองหลังที่ดูดีกว่าบาร์เซโลนาในชุดนี้ ทำให้วันนี้เฮียหยวนมองว่า เก้าสิบ นาทีอาจจะไม่จบ ในเวลาอาจจะต้องต่อเวลาหรือแม้กระทั่งยิงจุดโทษเพราะด้วยศักยภาพของนักเตะทั้งสองทีมถือว่า สูสีและดูดีด้วยกันทั้งคู่ เวทต่อเวทตำแหน่งต่อตำแหน่งเทียบกันแล้ว บาเยิร์นแม้จะมีความได้เปรียบ ส่วน บาร์เซโลนา นั้นมีกองหน้า ถือว่าเฉียบคมมาก แต่วันนี้เกมน่าจะออกมาเล่นรัดกุมด้วยกันทั้งคู่ทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุน ให้กดลองบาร์เซโลนาที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า หรือราคาเสมอควบครึ่งกดน้ำแดงๆไปเลยครับวันนี้ใน เก้าสิบ นาที เฮียหยวนมองว่าบาร์เซโลนาไม่น่าจะแพ้บาเยิร์นมิวนิกและอาจจะต้องต่อเวลา ถึงฎีกาจุดโทษนะครับแต่ในเก้าสิบเวทอ่าแต่ในเก้าสิบนาทีในเวลาการแข่งขัน ตามเวลาปกติให้กดลองบาร์เซโลนาที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า เป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ มาสรุปช้าๆชัดๆกันอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางในการลงทุนสำหรับวันนี้ วันนี้นะครับเฮียหยวนมาดึกหน่อยวันศุกร์แห่งชาติกรุงเทพฝนตกรถติดแต่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าสมาชิกติดตามกันจริงๆก็สู้ไปด้วยกันนะครับวันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางไปทางบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เป็นการเจอกันของบาเยิร์นมิวนิกเจอบาร์เซโลนาเตะเวลาตีสองตรงตามเวลาบ้านเราจากแนวทางที่เฮียหยวนได้วิเคราะห์และสรุปไว้ข้างต้นแล้วเห็นได้ชัดนะครับว่าเฮียหยวนชอบและปันใจไปทางบาร์เซโลนาถ้าวันนี้บาเยิร์นมิวนิกมึงกล้าต่อมาขนาดนี้ เฮียหยวน ก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าเฮียหยวนก็กล้าลองเหมือนกัน วันนี้มองว่าบาร์เซโลนา จะไม่แพ้ใน เก้าสิบ นาที และต้องไปต่อเวลาและยิงจุดโทษนะครับ ทำให้วันนี้เฮียหยวนสนใจแนวทางในการลงทุน ให้กดลองบาร์เซโลนาที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า หรือราคาเสมอโคครึ่งเป็นราคาที่น่าลงทุนที่สุดสำหรับวันนี้ ชอบไหมครับถ้าชอบให้กดตามถ้าไม่ชอบสวนได้สวนเลยนะครับเพราะการลงทุนมีความเสี่ยงต้องเข้าใจหลักในการลงทุนด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามบริเวณด้านล่างเพื่อเวลาเฮียหยวนอัพคลิปสมาชิกจะได้นำแนวทางไปวิเคราะห์ต่อแบบตรงไปตรงมา เฮียหยวนแจกทีเด็ด วี ไอ พี ครับ คิดถึงการลงทุนคิดถึงเฮียหยวนนะครับทางเรามีเว็บที่ตอบโจทย์ทางด้านเกมกีฬาคาสิโนที่ครอบคลุมความต้องการของสมาชิกครบทุกด้านสนใจในการลงทุนกับเฮียหยวนในรูปแบบการลงทุนแบบใหม่ที่สนุกเล่นง่ายและได้รับเงินจริงๆ สนใจสมัครสมาชิก กดลิงก์ด้านล่างบริเวณใต้คลิปผมทำแถบลิงก์สีฟ้าเอาไว้ให้แล้วเพียงคลิกกดสมัครเข้าไปก็จะได้เข้ากลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี ไอ พี แล้วนะครับยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าไปในกลุ่มทีเด็ดเฮียหยวนแจก วี ไอ พี เฮียหยวนทำโปรโมชั่นพิเศษลิงก์รับทรัพย์เพียงคุณแชร์ลิงก์ให้เพื่อนคุณก็จะได้รับยอด turn สูงสุดคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของยอดเล่นของเพื่อนนะครับ วันนี้เฮียหยวนฝากบาร์เซโลนา ไว้เป็นแนวทางขอบคุณครับ